สวัสดีครับ ช่องพลายเลิฟมาอีกแล้วครับ โอ้ย เป็นสีวุ่นวายวุ่นวายนะคะ วันนี้ทั้งคนทั้งหมา วันนี้เราได้อะไร น้องเกื้อนะคะ น้องเกื้อได้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า นี่คือของขวัญวันเกิดล่วงหน้าจากยายน้องนะ ซื้อให้น้อง ของขวัญวันเกิด เอาขอบคุณยายน้องก่อน
ครับ
ทำดีๆ ลูกทำดีๆ ก้มดีๆ
ขอบคุณครับ
เออ รอประกอบนะคะ รอประกอบอยู่ รอประกอบอยู่นะ ประกอบเสร็จแล้วก็สิได้ขี่ หาประกอบก่อน ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า
ลำลำมาพี่เร็ว
วันเกิดวันที่ 13 ตุลาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ 14 กันยา ให้ก่อน เพิ่นว่าใจฮ้อนเนาะ เพิ่นว่าใจฮ้อน
บ่แม่น ห่างก่อนฮอดวันเกิดแล้ว
<laughs> ตอนนี้
มาจะกิน
ช่างจำเป็นเรากำลังประกอบอยู่นะคะ กำลังประกอบอยู่ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นชุดนะคะของคุณแม่วรรณานะคะ ก็ท่านส่งมาให้หลายวันแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่นะคะ ยังไม่มีงานที่จะใส่ไปนะคะ แต่เราจะเอาชุดออกมาดูหน่อยว่าเป็นสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ชุดหล่อๆ ชายเลิฟนะคะ มาจากคุณแม่วรรณานะคะ คุณแม่วรรณาชนะภัยนะคะ โอ้ สีสดใสมากเลย สีแดงเปร๊ด
ขา
โอ้ ไม่ใช่สีแดงเปร๊ด สี
แดงเลือดหมู
แดง เออ แดงเลือดหมู แดงเลือดหมู
สีชมพูแต่ว่าก็นี่นะ
เออ
อันนี้
ผู้ อู้ สีแม่ สุดยอดเลย
งาม เอาลายเขาอยู่ไหน
ไหนลายอยู่ไหน
อันนี้ นี่ลาย
โอ้ ลายผ้า สวย สีเลือดหมู สวยมาก
ตัดกัน
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่วรรณาชนะภัยนะคะ ที่รักและเมตตาชายเลิฟนะคะ ก็มีงานนะคะ ก็จะได้ใส่ชุดแม่วรรณาออกงาน ก็มีหลายชุดนะคะ ที่แม่วรรณาตัดมาให้นะคะ มีหลายชุดมาก ก็ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ชุดที่ตัดมามันก็เล็กแล้วนี่ ชุดใหญ่ แต่ยังไม่ได้ลองใส่นะคะ ยังไม่ได้ลองใส่ แต่เราโชว์ชุดก่อนนะคะ เราโชว์ชุดก่อน วันที่ออกงานเท่านั้นเราถึงจะใส่เลยใช่ไหม จะได้เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
งานอะไรออก
เดี๋ยวก็มีงานแล้วนะ ใครจะเกิดอ่ะ
งานหลวง
ไม่ ใครจะเกิด
เออ
ใครจะเกิด
โอ้ นั่น อันนี้ข้างหลัง โอ้ เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยว
โอ้ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ คุณแม่วรรณา มีงานนะคะ มีงานชายเลิฟจะได้ใส่ชุดหล่อๆ ออกงานเลย ชุดหล่อๆ โอ้ คนหล่อๆ ชุดสวยๆ เนาะ <laughs> คนหล่อๆชุดสวยๆนะคะ จะได้ใส่ ออกงานนะคะ ก็ขอให้คุณแม่วรรณานะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของน้องช้างนานๆนะคะ จะได้ตัดชุด สวยๆหล่อๆให้กับน้องๆช้างหลายเชือกนะคะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับ ทุกชุดหลายชุดที่ผ่านมา สำหรับชายเลิฟนะคะ ก็ได้หลายชุดสำหรับ ชุดหล่อๆสวยๆนะคะ จากคุณแม่วรรณาชนะภัยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เลิฟบอกว่าได้เวลาพุ่น ผมจังสีได้ใส่ครับ ตอนนี้ใส่บ่ท่านไหนนะครับมุนอุกโลกครับ <laughs> เอาทางนี้ก็ประกอบจักรยานนะครับ เอาประกอบช่วยกันตากับหลานฟังทางนี้เป็นจักรยานของ คุณแม่น้องนะครับ แม่น้องแม่อุปถัมภ์ชายเลิฟนะคะ แล้วก็อุปถัมภ์มาถึงเด็กชายเกื้อกูลด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้คุณแม่น้องนะคะ โอ้ยลบกล้องเกือบบ่ทันจังไดมาเปิดโซ่อลังการจังสัน กำลังสิอวยพร <laughs> ก็ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่น้องนะคะ นั่นสะดุดเลยตัว มาโชว์เนาะ <laughs> สะดุดเลย ขอบพระคุณแม่น้องนะคะ ขอให้แม่น้องนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะกิจการการเงินการงานเจริญรุ่งเรือง วันที่ 1กับวันที่ 16นี่มันหมานเฮงเฮงเด้อ <laughs> มันหมานเฮงเฮงรวยๆนะคะ เดี๋ยวรอให้ ประกอบเสร็จก่อนเราจะได้ทดลองงานกัน <laughs> ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่วรรณาแล้วก็ คุณแม่น้องนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรา นะคะขอบพระคุณนะคะ ที่รักและเมตตาครอบครัวชายเลิฟนะคะ รักนานๆก็ขอให้รักนานๆนะคะ เดี๋ยวเรารอประกอบเสร็จเราจะได้ขี่โชว์กันนะครับ สู้ไม่สู้ ไอ้สู้สู้ทำยังไง ไม่ทำยังไงสู้สู้อย่างนี้ สู้สู้ <coughs> ผู้พี่ก็เลยชุดบอกยางงาม โอ้ยถ้าแต่งรอ แต่ว่านอนบ่ท่านตื่น พี่เมย มันสวยแล้วทำไมไม่ปลูกลูกเธอ เบิ่งทานอน ผู้พี่ได้ชุด บักยางงาม ไว้ถ้าใส่ออกงาน แต่ว่าขี้ข้านนอนมาท่านลุก ผู้น้อง ก็ได้จักรยาน แต่ว่าบ่ท่านตื่นคือกัน เบ้ยท้าวขี้ข้านหมดเฮือนหมดซ่านเลยตอนนี้ นอนบ่อยากลุก นอนกรนซูๆ ขากันยาวๆ เอาท้าว มื้อนี้บ่ไปรับแขกติท้าว มื้อนี้สิมีนักเรียนมาหลายบ่มื้อนี้ แล้วนะคะ สับปะรดมาแล้วนะคะ สับปะรดมาแล้ว สับปะรดนะคะ ได้แล้ว ได้เมื่อวานนะคะ สับปะรดได้เมื่อวานนะคะ มาลงให้แล้วนะคะ 3,500 คะแนนนะคะ แต่สิกินได้จักมื้อนี่ ไม่รู้จะกินได้กี่วัน แต่ว่าก็มีหญ้านำนะคะ มีหญ้า มีต้นไม้มาแจมนำนะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่ FC นะคะ สำหรับชุดนะคะ แม่วรรณาสำหรับชุดหล่อๆ ชายเลิฟ แล้วก็คุณแม่น้องนะคะ สำหรับจักรยานน้องเกื้อ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนผลไม้นะคะ ออนไลน์ชายเลิฟ ทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะคะ เก็บออมไว้นะคะ จนได้เป็นต้นสับปะรดนะคะ จนได้เป็นต้นสับปะรดนะคะ ก็บ้านชายเลิฟก็ขอฝากแม่ๆ ด้วยนะคะ วันอังคารกับวันศุกร์ ก็จะเปิดออนไลน์ขายผลไม้เหมือนเดิมนะคะ ขายเหมือนเดิม สะสมคะแนนไว้ซื้อต้นสับปะรดเหมือนเดิมนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ นอนหลับฝันดี นอนหลับฝันดีคือชายเลิฟด้วยครับ โอ้ย ตะเว็นมันส่องดากแล้ว แสงส่องผ่องอำไพขึ้นมาแล้ว แต่ว่าลูกชายพ่อใหญ่เจ๊ก ลูกชายนางพิมพ์นอนเฉยเลย อ้าวนอน นอนเหยียดขาส่วงลวง หยุด หยุด จะไปไส หยุด โอ้ย ตื่นจ่อย ตื่นจ่อย คนกวน มีคนกวน โอ้ โอ้ ลุกแล้ว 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 โอ้ โอ้ ลุกแล้ว ลุกแล้ว โอ้ย แอวยาวขาดลาด อิหยังวะ สะเบิมสะบาม อิหยังวะ สะเบิมสะบาม แม่บ่ได้ปลุก แม่บ่ได้ปลุก รถน้ำแข็งมา โอ้ย มีอารมณ์เสียอีก เอา อารมณ์ค้าง อารมณ์ค้าง แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับชายเลิฟด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม อารมณ์เสียเด้อ อารมณ์เสียเด้อ อย่าเข้าไปใกล้เด้อ อารมณ์เสียนะ